โจทย์ข้อ 15 โรงเรียนได้มีการจัดประกวด แต่งกลอนสดผู้เข้ารอบ 3 คนสุดท้าย ถ้าผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนต้องสุ่มหัวข้อที่จะแต่งกลอนสด 1 หัวข้อ มีหัวข้อทั้งหมด 5 หัวข้อ จงหาความน่าจะเป็นที่ผู้เข้าแข่งขัน 2 คนสุ่มได้หัวข้อเดียวกัน และอีกคนได้หัวข้ออื่น เพราะฉะนั้นลำดับมีผล เราก็คิดด้วยหลักการนับเบื้องต้น ผู้เข้าแข่งขันคนที่ 1 สามารถเลือกหัวข้อได้ 5 หัวข้อ คนที่ 2 ก็ 5 หัวข้อ คนที่ 3 ก็ 5 หัวข้อ ทำให้เราสามารถได้ sample space จาก 5 คูณ 5 คูณ 5 นะคะ สำหรับผู้เข้าแข่งขัน 2 คน สุ่มได้หัวข้อเดียวกัน นั่นหมายความว่าถ้าผู้เข้าแข่งขันคนแรกสุ่มได้ 5 แบบ คนที่ 2 ก็จะได้แค่ 1 แบบก็คือหัวข้อเดียวกับคนแรก แต่อีกคนหนึ่งก็จะได้เลือกไม่ซ้ำก็คือจะเลือกจาก 4 หัวข้อ ทำให้จำนวนเหตุการณ์คือ 5 คูณ 1 คูณ 4 นักเรียนเอาจำนวนเหตุการณ์ 20 หารด้วย sample space 125 ตัดเป็นความน่าจะเป็นเศษ 4 ส่วน 25 ข้อ 16 บอกว่าบริษัทมีตำแหน่งว่าง 5 ตำแหน่ง เป็นตำแหน่งผู้ชาย 3 ตำแหน่งและตำแหน่งผู้หญิง 2 ตำแหน่ง ผู้สมัครผู้ชายมาสมัคร 6 คน ผู้หญิงมาสมัคร 5 คน จงหาความน่าจะเป็นในเงื่อนไข 16.1 ศิวัตรเป็นหนึ่งในผู้สมัครผู้ชาย ความน่าจะเป็นที่ศิวัตรจะได้เข้าทำงาน เพราะฉะนั้นใน 5 ตำแหน่งเราต้องการ 3 ตำแหน่งในผู้ชายก็คือ 6P3 มี 6 แต่เลือกมาเรียงตำแหน่ง 3 และผู้หญิง 5 เลือกมาเรียงตำแหน่ง 2 5P3 คูณกับ 6P3 6P3 คือ 6 แฟกส่วนด้วย 6 ลบ 3 ก็คือ 3 แฟก 5P2 ก็คือ 5 แฟกส่วนด้วย 5 ลบ 2 ก็คือ 3 แฟก นักเรียนกระจาย factorial 6 5 4 3 แฟกตัดกับ 5 4 3 แฟกตัดก็หาผลของ sample space ได้ 2 2,400 ส่วนเหตุการณ์ศิวัตรเป็นผู้สมัคร 1 คนที่ได้เข้าทำงาน นั่นหมายความว่าผู้ชาย 3 ตำแหน่งก็จะเหลือตำแหน่งว่างอีก 2 ตำแหน่ง ตัดศิวะ ออกก็จะเป็นผู้ชาย 5 เลือกมาเรียงใน 2 ตำแหน่ง ส่วนผู้หญิง 5 ก็มาเรียง 2 ตำแหน่งที่ว่าง 5P2 คือ 5 แฟกส่วน 3 แฟกนักเรียน 5 4 แล้วก็ 3 20 20 ก็คือได้เหตุการณ์ที่ศิวัตรทำงานเป็น 400 จับ ความน่าจำนวนเหตุการณ์หารด้วยจำนวน sample space 4 ตัดนักเรียนก็ได้เศษ1ส่วน6ในโจทย์ข้อ 16 ของเดิมนะคะแต่เงื่อนไขบอกว่าสร้อยและฟ้าเป็น2คนในผู้สมัครหญิงจงหาความน่าจะเป็นที่สร้อยได้เข้าทำงานแต่ฟ้าไม่ได้ทำงานเพราะฉะนั้นเงื่อนไขของผู้สมัครชาย3ตำแหน่งเราก็จัดเรียงจากผู้ชาย6นำมาเรียง3ตำแหน่งก็คือ 6P3 แต่เงื่อนไขผู้หญิง2ตำแหน่งนั้น1ตำแหน่งให้กับ สร้อยและอีก1ตำแหน่งฟ้านั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นผู้หญิงมาสมัคร5คนเราก็จะตัดสร้อยออกในเมื่อสร้อยได้ทำงานแล้วก็ฟ้าไม่ได้ก็หมายความว่าอีก1ตำแหน่งนั้นฟ้าก็ไม่มีส่วนที่จะได้รับเลือกจึงเหลือผู้หญิงที่จะรับใน1ตำแหน่งนั้นแค่3คนและเหลือตำแหน่งอีกแค่1จึงทำให้ตำแหน่งของผู้หญิงก็คือ 3P1 6P3 คือ6แฟกส่วน3แฟก 3P1 คือ3แฟกส่วน2แฟกก็ได้3นักเรียนก็คูณ5 4 3แฟกตัดก็6คูณ5คูณ4แล้วก็คูณ3ได้เป็นจำนวนเหตุการณ์ออกมาเอาจำนวนเหตุการณ์หารจำนวน sample space นักเรียนก็จะได้ค่าความน่าจะเป็น ข้อ 17 นำนักเรียนชาย 4 คน นักเรียนหญิง 4 คน มายืนเรียงแถวหน้ากระดาน จงหาความน่าจะเป็นที่นักเรียนชายและนักเรียนหญิงจะยืนสลับกัน การหา sample space ก็คือการจัดคนทั้งหมดก็คือ 8 คนยืนเรียงแถวทำให้เราได้จำนวน sample space เป็น 8 แฟก ยืนให้ชายหญิงสลับกัน นั่นหมายความว่าอาจจะขึ้นต้นด้วยผู้ชายเป็นหัวแถว หรือให้ผู้หญิงเป็นหัวแถว เราก็ยืนชาย 4 คนสลับกันได้ 4 แฟก หญิง 4 คนก็ตำแหน่งในหญิงสลับกันได้ 4 แฟก แต่หัวแถวสามารถสลับชายหญิงจึงทำให้จำนวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีค่าเท่ากับ 2 แฟก 4 แฟก 4 แฟก นักเรียนจับเหตุการณ์ 2 แฟก 4 แฟก 4 แฟก หารด้วย 8 แฟก เราอาจจะกระจาย factorial ให้มันตัดกันนะคะ เราก็จะคิดค่าก็คือ 4 แฟก 24 กระจาย 8 แฟก 8 7 6 5 แล้วก็ 4 แฟก ให้ตัดกัน นักเรียนก็คิดตัดทอนเศษส่วนออกมาเป็นค่าความน่าจะเป็น ข้อ 18 ทรายสั่งไอศครีม 5 ลูก เป็นรสวานิลาชาเขียวสตรอเบอรี่เผือกและช็อกโกแลตอย่างละ 1 ลูก คนขายนำมาแต่ละลูกมาวางเรียงซ้อนกันในแนวตั้งแบบสุ่ม จงหาความน่าจะเป็นที่ไอศครีมลูกบนสุดเป็นวานิลาและลูกกลางเป็นรสชาเขียว เพราะฉะนั้นนักเรียนจะหา sample space จากการจัดเรียงไอศครีมทั้ง 5 ลูกในแนวเชิงเส้น 5 ลูกทำให้ NS ก็เป็น 5 แฟก ส่วนไอศครีมชั้นบนสุดเป็นวานิลาได้ 1 วิธี ชั้นกลางก็คือชั้นที่ 3 เป็นชาเขียวได้ 1 วิธี แต่เราเหลือไอศครีมอีก 3 รสที่จะจัดเรียงสลับกันในชั้น 1 2 และ 4 ก็คือ 3 ชั้นทำให้ NE เป็น 3 แฟก นักเรียนหาค่าความน่าจะเป็นจาก NE หาร NS ก็คือ 3 แฟกส่วน 5 แฟก กระจาย 5 แฟก 5 4 3 แฟกตัดกันก็จะได้ค่าความน่าจะเป็นเศษ 1 ส่วน 20 ข้อ 19 บริษัทจัดกิจกรรมมอบโชค มีรางวัลใหญ่ 1 รางวัล บริษัทนำเลข 0 3 ตัว เลข 1 6 ตัว และเลข 2 1 ตัวมาจัดเรียง นี่คือการนำตัวเลขทั้งหมด 10 ตัวเลขมาจัดเป็นรหัส 10 หลัก แล้วส่งรหัสนี้ให้ลูกค้าแบบสุ่ม จากนั้นใช้คอมพิวเตอร์สุ่มหารหัสผู้โชคดี จงหาความน่าจะเป็นที่รหัสของผู้ที่ได้รับรางวัลใหญ่ จะขึ้นต้นด้วย 1 และลงท้ายด้วย 2 เพราะฉะนั้นการจัดเรียงรหัสที่เราแจกให้แก่ลูกค้าทั้งหมด จะเป็นจำนวน sample space โดยมีเลข 0 ซ้ำ 3 ตัว เลข 1 ซ้ำ 6 ตัว และเลข 2 1 ตัว รหัส 10 หลักจำนวน sample space จึงเป็น 10 fact ก็คือตัวเลขทั้งหมด หารด้วยตัวซ้ำก็คือ 0 ซ้ำ 3 ตัว และ 1 ซ้ำ 6 ตัว เมื่อเราได้จำนวน sample space เรามาดูรหัสที่จะได้รับรางวัล จะขึ้นต้นด้วย 1 และลงท้ายด้วย 2 นั่นหมายความว่าเราจะมีการจัดเรียงเหลือเพียงแค่ 8 หลักนะคะในรหัสนั้นเพราะตัวขึ้นต้นและตัวลงท้ายบังคับเป็นเลข 1 และลงท้ายด้วย 2 ทำให้ 0 มีเลขซ้ำ 3 ตัว ส่วน 1 ขึ้นต้นแล้วก็เหลือเลข 1 เพียง 5 ตัวและ 2 1 ตัวเป็นตัวลงท้ายเลข 8 ตัวคือ 0 3 ตัว 1 5 ตัว จึงเกิดจำนวนเหตุการณ์จาก 8 ตัว 8 fact สลับหารด้วย 0 ซ้ำ 3 ตัวคือ 3 fact 1 ซ้ำ 5 ตัวคือ 5 fact ให้นักเรียนเอาจำนวนเหตุการณ์หารด้วยจำนวน sample space มันเป็นเศษส่วนอยู่ นักเรียนเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนสำหรับตัว sample space นักเรียนกระจายให้ factorial มันตัดกันนะคะ ก็คือ 3 fact ตัด 3 fact 6 fact เป็น 6 คูณ 5 fact ตัดกัน และกระจาย 10 fact เป็น 10 คูณ 9 คูณ 8 fact ให้ 8 fact ตัดกัน ก็จะเหลือค่าคูณเลขได้ความน่าจะเป็น 1 ส่วน 15